นี้นะครับ เรามาดูวิธีการตอบ TOEFL ITP Listening Part 1 กันนะครับ ที่เป็น Short Conversation ก็คือว่าเขาจะคุยกัน 2 คน แล้วก็ให้เราตอบในข้อนั้นเลยนะครับ ทีเนี้ยที่ทำคลิปนี้เพราะว่ามีหลายท่านมาถามครูบ่อยๆว่า ตกลงเราควรจะเลือก choice ที่เราได้ยินเสียงในโจทย์ไหม หรือว่าเราควรจะเลือกยังไง อ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังง่ายๆ โดยการเปิดคลิปเสียงก่อนนะครับ อ่ะดู choice นะครับ ฟังคลิปเสียงนะ
Number 10.
Your new table is gorgeous. It must have been expensive.
A little, I guess.
What does the man say about the table?
อ่ะคำว่า table เนี่ยได้ยินแน่นอนอยู่แล้วชัดเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย table นะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่เราน่าจะได้ยินคือคำว่า expensive ถูกไหมอันนี้ table ก่อนนะปึ๊บปึ๊บแล้วก็มีคำว่า expensive ทีนี้ยังไงล่ะ <laughs> พูดเร็วเหลือเกิน จริงๆอะ table มีหมดทุกอันเลยแหละ small table ใช่ไหมมี small มี price มี too large อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอาไงอะหรือว่าจะ b boy อะทีนี้ เราฟัง เรามาดูตรงนี้กันว่าถ้าเราดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้นะว่านี่คือสคริปต์นะ เราดูอีกครั้งหนึ่งเปิดไฟเสียงอีกรอบหนึ่ง
Number 10.
Your new table is gorgeous. It must have been expensive.
A little, I guess.
What does the man say about the table?
โอเค ผู้หญิงบอกว่า ตัว W คือผู้หญิงนะ woman บอกว่า โอ้โต๊ะใหม่ gorgeous เก๋จังเลยต้องแพงแน่เลย it must have been expensive ซึ่งตรงนี้จะตรงกับ expensive ตรงนี้ใช่ไหมผู้ชายตอบอะไร a little I guess little เนี่ยไม่ได้หมายความว่าโต๊ะเล็กนะครับก็นิดหน่อยอ่ะก็แพงนิดๆอ่ะแพงนิดๆแพงนิดนึงอ่ะแพงนิดนึง ฉันว่านะคือแบบไม่กล้าบอกราคาจริงไงเดี๋ยวผู้หญิงบอกว่าใช้ของแพงอ่ะแล้วเขาถามว่าผู้ชายหมายความว่ายังไง ก็แสดงว่าเป็นการ confirm ว่าใช่โต๊ะมันแพง it was expensive ทีนี้ choice อื่นทำไมไม่ใช่ choice แรกบอกว่า it was a small table small ตรงนี้แปลว่าโต๊ะเล็กไม่ใช่นะครับคำว่า little ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงขนาด เขาหมายถึงราคาว่าแพงหน่อยจริงๆแหละอ่ะดังนั้นอะไรที่เกี่ยวกับขนาดตัดทิ้งให้หมด choice A small ตัดทิ้ง choice D too large ตัดทิ้ง ที่น่าจะเป็นไปได้จะมี B boy กับ C cat ถูกไหมเพราะ C cat บอกว่า he doesn't know the price of a table ไม่รู้ราคาโต๊ะบอกอ้าวไม่รู้ราคาได้ไงอ่ะก็เธอเป็นคนซื้อมาไม่ใช่หรอ <laughs> ก็ผู้หญิงยังบอกเลยเนี่ยโต๊ะแพงใช่ปะผู้ชายบอกก็นิดนึงเราจะไม่รู้ราคาได้ไงอ่ะก็ตัวเองเป็นคนซื้อมาอ่ะดังนั้นคำตอบก็เป็น B boy ก็จะเห็นว่าคำตอบเนี่ยตรงกับสิ่งที่ได้ยินในเสียงเป๊ะเลยในเสียงโจทย์นะครับ แล้วก็มี expensive ตัวเดียวที่เด้งมาไม่เหมือน choice อื่น บังเอิญข้อนี้มันใช้ได้ บางข้อจะเป็นแบบนี้บอกบางข้อจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าบางข้อก็ไม่ใช่แบบนี้ เราไม่สามารถยึดหลักนี้ตลอดไปได้ ดูข้อถัดไปนะครับ อ่ะคำตอบไม่มีในตัวเลือกเลยยังไงคือผมเน้นคำเหล่านี้เอาไว้นะคำว่า need นะครับแป๊บหนึ่งคำว่าneed คำว่า wallet คุณจะได้ยินคำเหล่านี้ในคำถามเรามาฟังเสียงคลิปกันนะครับ
Number 13.
How could I be so absent-minded? I left my wallet at home again.
It just so happens I have $20 I don't need until tonight.
What does the woman mean?
อ่ะได้ยินคำว่า need ไหมครับคำว่า wallet ที่เราไฮไลท์ไว้เนอะจริงๆมีคำว่า home ด้วยคือยังไงถ้าดู choice นะผู้หญิงไม่ต้องการเงินของผู้ชายหรือว่าผู้หญิงจะช่วยผู้ชายหากระเป๋าตังค์ wallet ไหมหรือผู้หญิงจะพาผู้ชายไปส่งบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหลักๆเราจะได้ยินคำเหล่านี้นะครับเรามาดูสคริปต์กันมาสคริปต์ดูสีข้างล่างนะครับสีขาวนะเขาว่ายังไงบ้าง
Number 13.
How could I be so absent-minded? I left my wallet at home again.
It just so happens I have $20 I don't need until tonight.
What does the woman mean?
มาดูกัน ผู้ชายบอก how could I be so absent minded ขี้หลงขี้ลืม absent mind absent แปลว่าแบบปั๊มปั๊มเป๋ออย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้แบบทำไมลืมอีกแล้วI left my wallet at home again นะครับฉันทิ้ง wallet ไว้ที่บ้านอีกแล้วมีคำว่า wallet นะผู้หญิงบอกว่า oh it just so happened I have $20 I don't need until tonight บอกว่าโอ้ฉันมีเงิน20ดอลลาร์พอดีเลยฉันไม่ต้องใช้ I don't need คือฉันไม่จำเป็นต้องใช้มันจนกระทั่งคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรถ้าดูรูปการแบบเนี้ยเหมือนผู้หญิงน่าจะให้ผู้ชายยืมเงินถูกไหมอ่ะเรามาตัด choice กัน choice A she doesn't need the man money ไม่นี่คือผู้หญิงบอกว่าตัวผู้หญิงเองบอกว่าฉันน่ะไม่ต้องการใช้เงินอะไรเลยแสดงว่าแล้วผู้ชายก็ไม่มีตังค์ผิดตรงนี้ the man money ผิดผู้ชายไม่มีตังค์ครับผู้ชายลืมกระเป๋าตังค์ wallet ไว้ที่บ้าน choice 2 she will help the man find his wallet จะไปช่วยผู้ชายหากระเป๋าตังค์ไหมที่บ้านไม่ได้ช่วย help เลยไม่มีคำว่า wallet แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้จะไปช่วยหากระเป๋าตังค์ C cat บอกว่า she will give the man a ride home อันนี้พากลับไปส่งบ้านเลยจ้ะไปเอากระเป๋าตังค์อันนี้ก็เกินไปนิดนึงนะถึงแม้จะมีคำว่า home จริงๆ home อยู่ตรงนี้ at home ตรงนี้ปุ๊บนะแต่ว่า a ride home ผิดไม่ใช่ไม่อยากกลับบ้านเราต้องตีความครับกลายเป็นคำที่ถูกต้องคือ D dog she is willing to lend the man some money เชื่อไหมว่าคำว่า money ไม่มีในบทสนทนาเลยหาสิไม่มีคำว่า money เลยแต่ตีความว่า $20 ถูกป่ะchoice ที่ถูกไม่ได้มีพูดถึงเลย ไม่พูดเลยตากันเนี่ยจะกลายเป็นอย่างเงี้ยเอาหักหลังฉันอีกอุตส่าห์นั่งฟังออกหมด 3 อันเนาะถึงแม้จริงๆข้อ A จะมีคำว่า money บ้างด้วยก็ตามทีแต่ว่าด้วยบริบทมันไม่ใช่เนาะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยบางทีอ่ะอย่างข้อที่แล้วอ่ะคำว่า expensive ใช่ตรงตามเสียงที่พูดในโจทย์ แต่อย่างข้อนี้ไม่มีเลยจ้ะต้องเลือกอันที่ไม่ตรงแล้วก็ไม่มีในบทสนทนาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า part 1เนี่ย part 1จะเป็นแบบนี้ครับสลับกันระหว่างมีในโจทย์กับไม่มีในโจทย์เนี่ยสลับไปสลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีสูตรตายตัว บางข้อจะเป็นแบบตัวอย่างแรก บางข้อจะเป็นตัวอย่างที่ 2 คือต้องฟังให้ออก ถ้าตัวอย่างที่ 2 นี่ยากนะ เพราะว่าต้องฟังออกอย่างเดียวเท่านั้น คุณต้องแบบ อันนี้เป็น advanced ไง คุณต้องฟังออก ว่าเขาหมายความว่าอะไร ถูกไหมถึงจะถึง แล้วคุณต้องแปลออกด้วยว่า lend แปลว่าให้ยืม ดังนั้น เนี่ยมันก็จะมีข้อแบบตีความตรงตัวกับข้อที่แบบต้องวิเคราะห์นะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย part 1เนี่ย30 ข้อเนอะก็ทำไปนะครับ30 ข้อ ผมว่ามันจะมีข้อที่ง่ายๆที่เราพอทำได้นะ แต่ว่าเราต้องฝึกให้คุ้นเคยกับการฟัง listening แล้วมันไปไวไง พอข้อนี้หลุดปุ๊บข้อถัดไปมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ฝึกเอาไว้นะครับ ก็จะได้พร้อมสำหรับห้องสอบนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ